เป็นคนหนึ่งที่กำลังจะบอกคุณว่าขายอะไรก็ได้ค่ะขายอะไรก็ได้ที่เจ้าของแบรนด์มาขายให้ขายอะไรก็ได้ที่เจ้าของแบรนด์ไม่เคยทิ้งคุณขายอะไรก็ได้ค่ะที่มันเกิดจากแรงสั่นสะเทือนจากข้างบนสู่ข้างล่างได้ครูเชื่อเรื่องของพลังงานแล้วครูก็เชื่อว่านพเก้าอะค่ะจะปังระดับโลกจริงๆเพราะเราไม่ได้ใช้แค่ความเชื่อ ครูใช้ศาสตร์หมอดูครูใช้ทุกศาสตร์เลยค่ะครูบาอาจารย์ใช้ศาสตร์ที่ตัวเองเรียนมาใช้ศาสตร์ความจริงใจทุกคนใช้ศาสตร์ทำอะไรทำจากความจริงใจเหมือนวันนี้ค่ะไปฟังไลฟ์น้องดาวน้องเดือนน้องเอ่อ ที่เขาไลฟ์กันห้าหกเจ็ดแปดเก้าคนสิบคนน่ะนะคะ แล้วมีมาดาท่านหนึ่งเนาะที่เขาเรียกกันว่าอะไรนะมหาราณี เขาบอกว่าคือเออเราฟังไปเราก็ประทับใจตัวเองอะนะเราก็ขอบคุณเขาไปในแบบเราก็ขอบคุณเขาไปด้วยเขาบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ใส่ใจมากแม้กระทั่งเชือกอ่ะก็ยังต้องเอาไปตรวจ ดี เอ็น เอ คุณฟังนะเชือกของครูอะค่ะเชือกของชานพเก้าอะค่ะก็ต้องส่งตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อหาแบบอ่านะคะเพื่อที่จะจดอะไรจดเกี่ยวกับฮาลาลทุกคนดูนะคะ สินค้าของครูค่ะไม่ว่าจะอะไรก็ตาม เราไม่ได้ทำมาเพื่อแบบอะไรก็เงิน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 เราสร้างคุณค่าก่อนครูเคยบอกแล้วนะคะคุณค่ามันสร้างมูลค่าได้ถ้าวันนี้ครูทำสินค้ามาชิ้นหนึ่งที่มันมีคุณค่า โอ้โหเชือกก็ทำมาจากเยื่อใบหม่อน ซองชาก็ทำมาจากเยื่อใบหม่อน นะคะแช่น้ำนานแค่ไหนก็ไม่อันตรายเพราะมันทำมาจากเยื่อใบหม่อนมันทำมาจากสมุนไพรแท้ๆนี่คือคุณค่าที่ครูค่ะต้องการมอบให้กับโลกใบนี้ เราต้องตอบแทนโลกใบนี้ค่ะครูต้องตอบแทนจักรวาลครูต้องตอบแทนแผ่นดิน เพราะเราใช้สินค้าของแผ่นดินค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่กินที่ใช้ต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่ครูทำแล้วคุณค่าเหล่านี้ล่ะค่ะตอบแทนครูเป็นมูลค่า นับไม่ถ้วนนับไม่ได้มหาศาลเพราะครูเห็นคุณค่าของผู้คนเห็นคุณค่าของสิ่งที่ครูทำและที่สำคัญเห็นคุณค่าในตัวเราเอง เราจะไม่อายใครเลยทุกคนเพราะเรามีคุณค่าในตัวเองเราผลิตสินค้าอะไรมาเราจะภาคภูมิใจเพราะอะไรเพราะมันเป็นคุณค่าทางใจของเรา